กันที่เฮ้าจะขบมูขบบเฮาก็ต้องเบิ่งดีๆเวลาน่ะเออพอกันเหลวกันทีานึงซองเถื่อเลยเออมึงมูกู้อ่ะเออมึงกับกู้มึงกับกู้เนี่ยเพื่อนเป็นเพื่อนตายกันมันโมเมนต์ต่างสันคือเป็นเพื่อนตายเฮาต้องหูเบิ่งกันนิสัยกันเข้าสวยเฮ้าเบาลือรือเข้าบาสวยเฮาอันนี้ไปดําเนนแบบไปงานทีานึงซ่องเถื่อมึงกับกูเพื่อนเป็นเพื่อนตายโมเมนต์ต่างสันนะกันจะเป็นหมู่คูกัน ต้องเบิ่งใจกันแหละนิสัยกันว่าเออมูคนไหนเขาเคยอาศัยบอลหรือเขาบุกคยอาศัยแต่แบบเออมูเสียไซน้องตลอดว่ะเขาก็บปฏิเสธมึงเว่าเ้าก็แบบบ่ต้องบ่ต้องครบเนี่บคบมูก็ต้องครบแบบดีบ่ามูดีบ่ามันก็ปกตินะเนาะแต่เขาก็ต้องเบิ่งว่าเออผู้ใด้ที่จริงใจกับเราดูบุ้งจริงใจกับเราเว่าเออเสีเอาทา้งไฟเดียวว่ะบุจริงใจกับมูไม่เป็นทีงสั้นต้องครบก็คิดดีดีมูเห็นคำว่ามู สัวกับมูกูสิเลวกับมูกูสิขีิลักกับมูกูเลยไงซะทำมือไรที่มันหักลังกูมันกับกูขาดกันมือนั้นเหมือนมูกูแล้วอยู่นะแต่ว่าการที่เป็นมูกูว่าตัดสื่อต่อกันเมื่อเราสาหักลังกันมี่ยังก็บอกกันแบบมี่ยังก็ต้องปรึกษากันเคลียร์กันเไม่าเออสิเอาใจพิเดียนโมแมนเอาใจพิเดียนมาก็บ่ไดเนาะ ເຮົາເອີ້ຫມູ່ບໍ່ຄິດເົາາບໍຄິມັເລวມາຈันນາະຍາາຍດ